ครับ เย็นนี้ครับ จ้างเขามาไถนาให้นะครับผม นี่ครับ จะเอากล้าเด้อพี่น้องเด้อ ตกกล้าครับ ตกกล้า
โอ้ย เหยียบลง
บ่ต้องซื้อดอกครับ เดี๋ยวเรียก ติ๊บ ติ๊บซื้อเครื่องดื่ม ที่จะทุกคนใช้ก็ใช้เหมือนกัน ไอ้ติ๊บเครื่องดื่ม จักบาทของเราคนหน่อย 70 บาท ซื้อเป๊ปซี่ให้นำเด้อ อ๋อ เอาอยู่เป๊ปซี่นะ
ว่าเสียเบียร์
เฮ้ย เบียร์นี่ เบียร์นี่ตลอด
แม่นจ้าเนาะ
เดี๋ยวกินบ่ได้เด้ มันสิค้อนเมื่อได้ปัด
ไอ้นั่นบ่ มีค่าแรง มีค่าดีพี ซื้อเป๊ปซี่ของมันเด้อ ดีพีได้จากคนหน่อยมัน 70 บาท
ได้ล่ะ ไปก็เดินเอาก็เดิน
หน่วยเดิน หน่วยเดิน
เจ้าเอาหยังกับเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ได้บ่เอาได้อันอีสนะ มันบ่แซ่บ
เป๊ปซี่หรือว่าบ่แม่นโค้กเนาะ
อะไรก็ได้สองอันนะ นะครับ ตอนนี้ไถนานะครับผมเพื่อนๆ จะไถตะกร้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วครับ แม่ผมกำลังคุมงานอยู่ตอนนี้ สูบน้ำใส่ครับ ฝนตกทุกวันแต่น้ำไม่ขังครับ สบายครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคู่มื้อนี้ สมัยยังน้อยแล้วผมละไถควายอยู่ ไถควายมาช่วงหนึ่งโดนเติบนะครับ หลายสิบปีมาก็เริ่มเป็นรถไถนาเดินตาม เดี๋ยวนี้นั่งอยู่ฝุ่นบ่เหยียบเหยียบหัวขี้ตมคู่มื้อนี้ ปั่นเอาเลยครับ บ่ได้ไถหลายรอบไถนั่นไว้รอบถึงเลยครับปั่นเลย บ่ได้เหยียบฮอดขี้ตมเฮ็ดนาคุมื้อนี้เนาะ คนไถนะ โอ้ สมัยแต่เก่าไถควาย เพื่อที่แล้ว
ว่า คนดังก็แม่เอามือ
เออ ปั่นเสร็จตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าก็หว่านนะครับผมพี่น้อง บ่ได้เอาเสาเลย บรรยากาศไถไฮ่ไถนานะครับ ของ พวกเราชาวอีสานชนบทนครพนมนะครับผม ประมาณนี้ครับเริ่มฤดูกาลลงไฮ่ลงนา เตรียมต้นกล้าหว่านกล้าแล้วตอนนี้ จ้างเพิ่นนะครับเฮาบ่มีรถไถเฮาก็จ้างเพิ่น รถไถนี่ก็เป็นล้านพุ่นเด้อครับเนี่ย แล้วแต่ความแรงของรถ ขนาดใหญ่เล็ก เอาไฮ่เดียววะ แล้วแล้ววะ โอเคครับ เรียบร้อยเลยครับผม ได้หนึ่งแปลงครับผม เรียบร้อย สองไฮ่บ่ทันสูบน้ำใส่ เพิ่นก็เลยบ่ทันปั่นให้ครับ สองไฮ่จะต้องสูบน้ำใส่ก่อนนะครับ สำหรับที่นาของผมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 13 ไร่กว่าๆ ที่เป็นที่นาก็น่าจะอยู่ประมาณ 7 8 9 ไร่นะครับ เพราะว่าถมที่ทำบ้านก็หมดไปหลายไร่ หมดไป 2 ไร่ 3 ไร่ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 10 ไร่ครับที่เป็นที่นานะครับ ก็พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง นะครับ บ้านเรือนผมก็อยู่แบบนี้แหละครับ อยู่แบบชนบท ปลูกหมากปลูกไม้นะครับ บักหุ่งปลูกกินนะครับ บักม่วงผมเป็นดอกอีกแล้วนี่ เป็นหมากสุกเบิด ซุมหน่วยทั้งใต้ก็กำลังสุกนะครับพี่น้อง ยอดทั้งเทิงผัดออกดอกไหม นี่นะ ลุงสวน ทั้งใต้ผัดกำลังสุก ทั้งเทิงผัดออกดอก <laughs> บักม่วงได้การขนาดเลย เออ เอาพุ้นละแจ้งๆ นี่ครับ มะม่วงผม เต็มต้นครับปีนี้ นะครับผม เอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับ แน่นอนครับพี่น้อง มะม่วงอร่อยอร่อย พันธุ์มหาชนกนะครับ แต่ลูกบ่ใหญ่ครับปีนี้ แต่ว่าเป็นดก ปีที่แล้วเป็นบ่หลายหน่วย แต่ลูกใหญ่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ